ห้า อาการเตือนใส่แว่นไม่ตรงกับค่าสายตาจริง มาดู ห้า ข้อกันเลยครับ ข้อที่ หนึ่ง ปวดตา ตาล้าง่าย เพราะกล้ามเนื้อตา เกิดการเพ่งชดเชย ส่วนต่างของค่าสายตาที่ใส่เกินมา ข้อที่ สอง ปวดหัว เวียนหัว เป็นผลข้างเคียงที่ระบบ การมองเห็นทำงานหนักเกินไป ข้อที่ สาม บางท่าน สายตายาวตามวัย อาจจะมาเร็วกว่าปกติ ก่อนอายุ สี่สิบ ปี สาเหตุเกิดจากการเพ่งของเลนส์ตาและกล้ามเนื้อตาที่ทำงานหนักตลอดเวลาจึงเริ่มมีอาการเสื่อมสภาพ สี่ สายตาสั้นเพิ่มขึ้นถาวร โดยเฉพาะช่วง วัย สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี เพราะเป็นช่วงวัยที่กำลังเจริญเติบโต หากใส่ค่าสายตาเกินจริง จะเป็นการกระตุ้นทำให้กระบอกตายาวขึ้นนำไปสู่สายตาที่สั้นเพิ่มขึ้นอย่างถาวรได้ ห้า มองเห็นภาพเดี๋ยวชัดเดี๋ยวเบลอ เช่น ช่วงเช้าก็จะชัด ช่วงบ่ายๆสายๆก็เริ่มเบลอ เป็นเพราะกำลังการเพ่งลดลงเมื่อผ่านไประยะหนึ่ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลหรือข้อควรระวังมาบอกกันนะครับ ควรตรวจวัดสายตาทุกๆ หก เดือน กรณีทารกแรกเกิดอายุถึง แปด ปี ควร วัดค่าสายตาความผิดปกติกับจักษุแพทย์นะครับ Glasses Society